สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโต๊ะนะครับ เอาไว้นั่งชิวๆนะฮะ ก็ตัวนี้โต๊ะขนาดหนึ่งเมตรนะฮะ ใหญ่กว่าตามร้านทั่วไปนะครับ นี่ทำมาพิเศษเลยครับสำหรับคนที่จะเอ่อต้องการโต๊ะใหญ่นะฮะ นั่งชิวๆครับผมเอ่อเหล้าขาวสักขวดหนึ่งมะม่วงสักลูกหนึ่งฮะ เกลือแล้วก็เกลือจิ้มนะฮะ พอพอวางอยู่ครับ เมตรหนึ่งครับ ถ้าร้านทั่วไปก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบนะฮะ ตัวนี้ฮะ เราตอนนี้ทำจำหน่ายฮะ เป็นโต๊ะอ่าสไตล์ลายหินอ่อนครับ เป็นโมเดิร์นครับทำง่ายๆฮะ แต่ไม่ง่ายครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ใช้เวลาพอสมควรครับ ตัวที่สองนี่เป็นทรงสีดำก็เป็นงานล็อบนะฮะ ตัวนี้กว้างแปดสิบคูณแปดสิบนะครับ เป็นสไตล์เดียวกันครับ จะมีสีเทาฮะ นี่ฮะ สีเทา นี่เป็นสไตล์ล็อบนะฮะ ก็ดูสวยดีครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีชมพูอมม่วงฮะ เอาอะไรมาเช็ดครับเปื้อนฮะนี่ฮะใครสนใจชุดไหนครับ สั่งกับเราได้ฮะ หรือว่าอยากให้ทำแบบไหนนะฮะ สั่งกับเรามาได้ครับ อยากได้เป็นสไตล์แบบไหน ลายแบบไหนนะครับ นี่นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็มีคนสั่งเรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนนู้นกำลังผลิตอีกตัวหนึ่งอยู่นะฮะ มันเป็นสไตล์ล็อบลายหินอ่อนฮะ เอ่อผลิตโดยช่างจอร์ดนะฮะ ครับ ทีมงานมืออาชีพนะครับ กินวันหนึ่งหักสองวันนะฮะ ก็ผลงานก็จะช้านิดนึงนะฮะ ก็ต้องสั่งจองกันนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนครับ ตัวนี้ก็เพิ่งทำเสร็จมาครับ ใช้เวลาประมาณเกือบเดือนนะฮะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะก็ว่ากันไปฮะนี่นี้ผลงานของเราก็มีอยู่ประมาณสี่ชุดห้าชุดนะครับ ติดจองสองชุดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหกชุดนะครับ ติดจองไปแล้วสองชุดนะฮะ ก็ใครสนใจนะฮะ งานสไตล์โมเดิร์นครับ เราทำสไตล์นี้ฮะ หลายคนต้องการที่พิงหลังก็ก็สั่งเราทำได้นะฮะ เรามีจำหน่ายเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครสนใจแบบไหนต้องสั่งครับ มีรูปมามีตัวอย่างมาเราทำได้หมดนะฮะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับโต๊ะนะฮะนี่ฮะส่วนนี้จะไปส่งตัวนี้ครับ ลายลายอะไรเนาะลายหินอ่อนออกควันบุหรี่ฮะเห็นไหม ธรรมชาติฮะธรรมชาติลงโทษนะครับเราก็ หลังสรรค์ขึ้นมาฮะ ง่ายๆครับสำหรับนั่งชิวๆฮะ โอ้ใหญ่ครับมาลองมาลองนั่งหน่อย
นั่งกินข้าวก็ได้
นั่งกินคงกินข้าวนะครับมาลองนั่งหน่อยว่า
โอ้ยถ้ากับข้าวเต็มโต๊ะนี่ก็
นั่งครับนั่งนั่งครับนั่ง
หมื่นน่ะ
เห็นไหมฮะโต๊ะมีขนาดใหญ่ฮะกว้างขวางครับกว่าที่อื่นแน่นอนครับเราการันตีฮะ ยังไงพวกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจสั่งก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับว่าสั่งนะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ